เป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ถือว่า ธรรมชาติแหละ มัน มันอุดมสมบูรณ์นะ นกเงือก อันนี้เป็นนกเงือก เอ้า คือบ่ติง ไม่ติงแหน่เดี๋ยวเพิ่นก็ว่าสตาร์ฟไฟแล้วเว้ย อันเป็นมีงอนจังซี่ นกเงือกเด้ครับบ่แม่นนกพญานาค นกเงือก นั่นติงแหน่แล้ว ว่าอาจารย์ติงให้เพิ่นเบิ่งแหน่ บ่ติงอ่ะ โอ้ย บ่มีกล้วยแล้ว เขาว่าธรรมชาติก็ไปหากินเองเด้ อย่ามายากนำเฮาเด้ พู้นน่ะอยู่พู้นน่ะซูมไปให้เห็นเนี่ยอยู่ มันก็บ่ไกลดอกกันอยู่นี่ก็พอ ที่แล้วก็มา เห็นวิวธรรมชาติแบบ แล้วแต่ผู้ แล้วแต่ผู้มักดอกว่า ผู้มัก มักนกก็มี มักไก่ก็มี ผู้มักหมาก็มีก็ ผมก็บ่ว่าเบิ่งดูครับเนี่ยอาจารย์ นกเงือกเด้นั่นน่ะ นั่น บ่แม่นนกป่าวานเด้นกเงือก
โอ้ มีวาสนาเห็นนกเงือกว่าปาน
โอ้ย นกเงือกซื่อก็สิได้ใช้วาสนาเบิ่ง
ห่วย
<laughs> ผู้ใดอยากเบิ่งก็มีอยู่ในรูปในหยังก็มีนั่นนะนั่นนะเฮาก็มาเห็น อันกกซำสานี่ก็พอสิรู้กันทุกคนก็สิรู้อยู่เนาะกกซำสาก็คือกกซำสา ชื่อภาษาไทยว่าจั่งใดครับป๋า อันนี้ฐานเพิ่นตั้งแต่แลมโบ้เป็นบ่าว เพิ่นก็สิแล่นมานี่ล่ะพ่อใหญ่แลมโบ้ผมสิพาไปเบิ่ง นะครับ ว่าเป็นจั่งใด พ่อใหญ่แลมโบ้ เนี่ย ผม ผมเห็นตัดตอนเรื่องใน ในแลมโบ้เพิ่นล่ะ เพิ่นก็สิอยู่ในนี้เดะ นี่หม้องนอนเพิ่นเท่านั้น หม้องนอนหม้องหยังเพิ่น นะ นี่ คันได้มีสีแดงแดงกันกันจั่งซี้คือในหนังตะนายนะฮะ ก็บ่ก้าวล่วงเพิ่นนี่หม้องทำงานเพิ่นอยู่หั้นหม้องปฏิบัติการ นี่มีอันจั่งซี้ ถุงชายนี่สิเป็นจั่งซี้ครับ แต่ว่าคันถุงแม่หญิงก็สิเป็นอีกอย่างหนึ่ง โอ้ย
บังเกอร์
ฮะ
บังเกอร์
บะ อันนี้ชื่อว่าบังเกอร์บ่ครับอาจารย์
แมนครับบังเกอร์ครับ
คือบังแล้วก็เกอร์ โอ้ย จักสิให้คำบรรยายกับอาจารย์ว่าจั่งใด เราก็สิมาเบิ่งหม้องที่เพิ่นพักเพิ่นอาศัยนะครับ นะ อันนี้อุทยานกุยบุรีหม้อง เพิ่นบ่อยู่ดอกลอยมา ว่าอาจารย์เพิ่นว่าปวดถ่าย ตั้งแต่ ตั้งแต่พ่อใหญ่แลมโบ้เป็นบ่าว ผมมักอีหลีตะกี้ พ่อใหญ่แลมโบ้เก่งมือผู้เดียวนั่นฆ่าหมดเอาโลด โอ้ยคันมีจั่งจี้จัก เนาะ จักคนนี่ คือสิคักโอ้ขออนุญาตบาดคำเด้อครับผม บ่ได้เป็นทหารนำเขาบ่ได้เป็นทหารบ่ได้เป็นตำรวจ
เขาคือ
อสมก็บ่ได้เป็น เขามาเบิ่งซื่อๆ
เป็นแต่คนขับรถ
เป็นคนขับรถนี่ล่ะ มีคนขับคนขับรถอีกเด้ อาจารย์ มีคนขับคนขับรถอีก อืมเมีย ขับเฮาอีกเออเนี่ย โอ้ ขอบคุณหลายๆนะครับทุกท่านก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศ กุยบุรีที่ผมว่านี่แหละมันบ่แม่นเรื่องบังเอิญที่ผมได้มากุยบุรีดอก อาจารย์เพิ่นว่าก็พยายามอาบน้ำแหน่เพิ่นว่า ฐานเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ ต่อไปก็สิพาย่างไปเบิ่ง น้ำตก น้ำตกนี่บ่แม่นว่าน้ำตกหมูน้ำตกหยังดอกก็คือน้ำตกนั่นล่ะ อาจสิอธิบายให้ฟัง ฮะเนื้อก็บ่แม่นอันนั้นก้อยเอ่อคือว่า เอ่อเออน้ำคือมันไหลลงมาแล้วมันก็ นั่นแหละ โอ้จักสิอธิบายว่าจั่งใด มา อันนี้ก็ มันก็เป็นตั้งแต่พุ่นพ่อใหญ่แลมโบ้แล่นมาอยู่หม้องนี้ล่ะ กุยบุรีนี่แหละไป ลงไปเบิ่งดูน้ำไหลจนๆอยู่พุ่น บ่ได้ตั้งใจสิไป เบิ่งน้ำอีหลีดอกเพราะว่าอาจารย์เลาปวดเหี่ยว ผู้อยู่ท้ายผู้อยู่ท้ายน้ำก็สิรู้สึกว่าเออน้ำเป็นหยังคือมีสีเหลืองทองบ่แม่นเดะ เหี่ยวคนเป็นโรคไต <laughs> อันนี้ อันนี้ก็คือตามที่เห็นนั่นแหละครับปลูกดอกไม้ เพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นมักปลูกแหล้วผู้หนึ่งมักบักปลูกบักแตงบักโมก็แล้วแต่อันเพิ่นมักปลูกดอกไม้เราก็ว่าบ่ได้เนาะ แล้วแต่ผู้มักปลูกผู้มักบ่มักปลูกผู้ขี้คร้านก็ไปลักของหมู่ก็ได้บ่เป็นหยัง
ได้คือกัน
ได้ได้ได้แล้วแต่คิด อันนี้ลงไปได้ได้บ่นี่ป๋า
ได้อยู่นักศึกษาอยู่หั่น
โอ้โอ้ เด็กน้อยเขาอยู่ปล่อยเขาเล่นอยู่ซะก่อนเขาไปเล่นน้ำอยู่หั่น เราสิไปหยังก่อละวาน่ะ
ย่างเบิ่งทั่วที
โอ้ยก็สิบ่เห็นคือกันหญ้าบ้านเราก็สิเป็นจั่งซี้อยู่เดะครับอาจารย์
ก็เบิ่งเขาเบิ่งเฮาก็พูนเขา อันนี้เฮา
เบิ่งภูอันนั้นเขา <laughs> เอาเอาแล้วแต่ไก่ก็คือไก่บ้านเรานั่นล่ะ
อันนั้นเขาอันนี้เฮา สองขาคือกัน
<laughs>
ไก่จังได๋มีเก้าขา
เอ้ามาสร้างว่า
ไก่เก้าขาเฉย
ก้าวขาโอ้โหมีเหตุผล
เออ
เกือบเป็นขอเลขเนาะนี่
ไก่ตีตัวนี้
ฮะ มักอยู่ โอ้ ต้นมะกอกต้นนี้ เอ้า มีรถ เพิ่นก็มีรถคือกัน สวัสดีครับป๋า
เดินชมเลยเด้อ
อืม อสมมา อันใส่ใส่อะหยอดใส่อะเบ็ดซิดอก เอาบ่ เอาส่ำนี้ซะเป็นหยังล่ะ
อสอสม
อสมเอาเด้อ
อาสาเมียมาบ่
หยอดใส่อาเบ็ดว่าสิพาไปเบิ่งน้ำตกแต่ว่าหมู่
นี่นี่ไปเบิ่งที่นี่นี่
เอาหมู่นี้ก็เบิ่ง
มอมอนี่
ย่างมาเรื่อยๆนะครับ ถ่ายเอาธรรมชาติบ่ได้ถ่ายได้แต่หน้าเจ้าของ โอ้นั่นแม่นอยู่ติเด้
แม่นตัวนั้นน้ำตกตัว
ห้ามลงเล่นน้ำโอ้บ่แม่นห้ามทิ้งขยะอันนี้พาเบิ่งน้ำตก คนจังหวัดใดอาจารย์ เอามันคือตกหน่อยแท้อาจารย์
โอ้มีมีเสือโหนพร้อมเห็นบ่ ไปเสือโหนจักบาท
โอ้ย มันก็คือจั่งห้วยบ้านเรานั่นล่ะ
บ่มันตกแหน่อยู่จักหน่อยเนาะ
มัน
ก็สิงามกว่าห้วยบ้านเราอยู่หวา
เอ้า แต่ต้นซำสานี่คือหลายแต่ว่าอยู่ไสก็มีแต่ต้นซำสา โอ้ย สิ่งสำคัญก็คือยุงครับพี่น้องครับ เป็นหยังคือมียุงหลายแท้
บ่หลายก็น้อยครับ
เออ เอา เอาส่ำนี้ล่ะ พอหอมปากหอมคอ อ๋อ
คนยังมาเกิดอยู่แถวนี้เนาะ
เอ้า เป็นหยังคือสิมาเกิดแนวนี้
อากาศบรรยากาศ